Muko ramai tak lah. Buat nak napuk lagi. Muko ramai sangat. เนื้อตุ๋นครับ เนื้อตุ๋นครับ
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยนะ ดูของผมครับ ดูของผมครับ โอ้โห น่ากินมากเลยทุกคน โอ้โห มากินได้เลยครับ อนุสาวรีย์ครับ โอเคไหมเพื่อน เพื่อนจะกินก่อนใช่ปะ
ใช่เลย
โอเค บ๊ายบายนะทุกคน
ว่าเด็กไหม
โอเค โอเค
นี่อยู่อนุสาวรีย์ ว่าไง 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 ว่าไง
อะไรเนี่ย วันนี้เรามาอยู่อนุสาวรีย์ครับทุกคน ทุกคน
ดูบรรยากาศสวยมาก
โอเคทุกคน ตอนนี้อนุสาวรีย์ก็รถไม่ติดครับ รถครับไม่ติดนะ ดูครับ ดูรถเมล์อะ
สวยครับ